ถ้าคิดอะไรไม่ออกบอก CATL นะครับประเด็นนี้เขาเขาไปแน่นะครับเพราะว่าเขาเขามีสิทธิบัตรที่อยู่ในมือเนี่ย
เอ่อ
เจ็ดพันห้าร้อย ใบนะที่รอการ approve นะณปัจจุบันนี้มี ห้าพัน กว่าใบเองดังนั้นเนี่ยมันดูเหมือนสิทธิบัตรของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยเขาไปกับเทคโนโลยีได้แน่ๆแล้วเขาเป็นคนนำในอุตสาหกรรมเทรนด์นะดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นในภาพนั้น จริงๆความเสี่ยงของตัว CATL เนี่ยนะครับจริงๆก็จริงๆก็ต้องพูดแหละเนาะว่ามันเป็นเรื่องกระแสของตัวรถยนต์ อี วี Car ถ้ารถยนต์ อี วี Car ขายได้น้อยนะครับอันนี้มันก็คงจะเป็น volume ของเขาก็จะหายไปอันนี้ก็ตรงไปตรงมานะเพราะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เข้ามาจากรถยนต์ อี วี Car สองเลยก็คือถ้าราคาแบตเตอรี่ไม่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะรถยนต์ อี วี Car ขายได้น้อยลงนะมันก็จะทำให้เกิดผลกระทบกับตัว Margin คุณต้องเชื่อก่อนว่ารถยนต์ อี วี Car จะแทนรถยนต์ไอซ์ถ้าคุณมีสมมติฐานแบบนี้คุณไป
ค่ะ
CATL เลย
ทำไมถึงเลือก CATL มาออกเป็นตัว DR ค่ะพี่โบ
ก็หนึ่งเลยคือในช่วงเวลาที่เราเลือกอ่ะอาจจะยังไม่ได้มีคนเลือกหุ้นตัวนี้มากนักและเราก็แค่รู้สึกว่าเขาทำอ่าเขาทำเพิ่งทำ ไอ พี โอ ในฝั่งของตัวฮ่องกงก็เลยเลือกมานะครับก็ถ้าไม่ถ้าไม่ติดอะไรนะครับก็ฝาก CATL สองสามด้วยครับ
ค่ะในซีรีส์สองสามเนี่ยก็เข้าใจว่านอกจาก CATL นะคะก็มีหุ้นจีนนะคะตัวอื่นให้เลือกด้วยนะคะหรือกระทั่งเป็นเอ่อ อี ที เอฟ ก็ยังมีด้วยเหมือนกันค่ะพี่โบ๊ท
เอ่อตัว อี ที เอฟ เนี่ยเราเป็นตัวที่เรียกว่าเป็นห่างเสง High Dividend นะอันนี้ก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบ Xiaomi ไม่ชอบ Tesla ไม่ชอบ
ค่ะ
Nvidia นะอันนี้ก็ต้องไปพวกแบบสาธารณูปโภค China Mobile นะครับที่แบบจ่ายเงินปันผลดีๆ volatility ต่ำๆก็มีดีเหมือนกันเนาะก็คือกลุ่มเหล่านี้นะครับก็อาจจะเรียกว่าเป็นเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมที่ที่อาจจะเรียกว่ามีความผันผวนน้อย ต้านทานจากปัจจัยภายนอกได้ดีแล้วก็มีเงินปันผลดีแต่เราจะไปคาดหวังว่าเขาจะมีอัตราการเติบโตดีเพราะว่าหุ้นเหล่านี้มันเป็นหุ้นที่จ่ายเงินปันผลเยอะนะครับตัว dividend สูง low vol นะครับก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้น้อยนะครับเอ่ออะไรนะเอ่อเรื่องสงครามการค้าก็ได้รับผลกระทบไม่เยอะมากเพราะว่าคนเหล่านี้ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันอยู่ในประเทศจีนล้วนๆหรือว่าในส่วนของตัวฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยนะดังนั้นเนี่ย เอช เอส เอส ดี ยี่สิบสาม นะครับก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เรียกว่าตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะสำหรับคนที่ต้องการจะอะไรที่ต้องการนิ่งๆ เงินปันผล นะครับแล้วก็ไม่มีความผันผวนจากปัจจัยภายนอกมากนัก
อืม
ก็คือเอ่อซื้อไปแล้ว ฝันไม่ได้เป็นสีเขียวสีแดงเหมือนอย่างเวลาซื้อ Tesla หรือว่าซื้อหุ้นตัวอื่นแล้วกัน อาจจะนอนหลับสบายกว่า ครับ
ส่วนภาพของทางฝั่งจีนนะคะ เขาก็ดู เต็มที่มากเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ทั้งการเงินลดดอกเบี้ยแล้วลดดอกเบี้ยอีกนะคะ การคลังนี่เห็นช่วงหลังๆนี้จัดเต็มนะคะ จากเป็น global workshop นะคะ จากโรงงานโลกเนี่ย ตอนนี้จะเป็นอภิมหาอำนาจเรื่องของการบริโภคด้วยเหมือนกันนะคะ จะเป็น powerhouse เรื่องของ consumer economy นะคะ มันดีกับหุ้นในกลุ่มที่พี่โบ๊ทพูดถึงมาบ้างหรือเปล่านะคะ เมยถวน อาลีบาบา เหล่านี้
โอเค คือจริงๆต้องบอกแหละว่าพวกนี้เขาเป็นแพลตฟอร์ม แล้วก็เป็นตัวเขาเรียกอะไรเป็นช่องทางขายเนาะนะครับ เหมือนเป็นเป็นเป็น channel อะในการขายสินค้า ดังนั้นเนี่ยเอ่อต้องบอกแหละว่ามันอาจจะมันอาจจะ ยังไงก็ต้องมีคนเหล่านี้เป็นองค์ประกอบที่ทำให้ที่ที่ประกอบให้ตัวอะไรนะตัวเมืองหรือว่าตัว powerhouse ในเชิงของตัว consumption เนี่ยมันเกิดขึ้นได้แต่ตัวจริงๆที่มันจะปรับตัวเพิ่มขึ้นหรือว่าได้รับการสนับสนุนเลยก็คือ พวก Xiaomi นะครับพวก บี วาย ดี นะครับพวกเอ่อ Haier นะครับพวก Midea พวก Gree อะไรพวกนี้นะครับพวกนี้จะเป็นลักษณะของตัวสินค้าที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าในช่วงเวลานี้เขากระตุ้นผ่านตัว Trade in Subsidy ต้องระมัดระวังนะแต่เพียงแค่ว่าณตอนนี้เขาจีนเขาเลี้ยงกระทิงอยู่หนึ่งตัวนั้นดังนั้นเนี่ยเขาเขาไม่เปลี่ยนให้กระทิงกลายเป็นหมีแน่นอนดังนั้นเนี่ยเขาสู้เต็มที่อุตส่าห์สร้างกระทิงมาหนึ่งตัวแล้วดังนั้นเนี่ยเขาก็พยายามทำให้มันเป็นกระทิงต่อไป ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปแล้วว่าภาพของตัว
ค่ะ
อะไรนะภาพของตัว จีนนะครับเขายังคงสนับสนุน ต่อเนื่องนะและที่สำคัญเลยก็คือสิ่งหนึ่งที่นอกเหนือจากที่เขาจะทำบนตัว consumption powerhouse ตามที่กีตาร์บอกมาเนี่ยเขา เขาเรียกนะเขามีนโยบายในการทำ semiconductor cluster เป็นของตัวเองด้วยนะครับ ก็เพิ่งจะทุ่มทุน ไปประมาณสัก let's say แล้วประมาณสัก ห้าหมื่น ล้านเหรียญนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะนะครับก็อันนี้แน่นอนว่าจะเป็นการพัฒนา ชิปภายในประเทศของเขาเองนะลดการพึ่งพิงดังนั้นเนี่ยส่วนที่เราจะเห็นเลยก็คือพวก เอส เอ็ม ไอ ซี นะครับหัวหงนะครับหัวเว่ยนะครับ China Fusun นะครับ Cabicon นะครับห้าบริษัทนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเรือธงในการพัฒนา ชิปในการพัฒนาเซมิคอนดักเตอร์นะครับของของเขาเรียกนะของของจีนนะเพื่อทำให้เขาแยกออกจากประเทศอื่นๆได้ นอกจากนั้นเองเนี่ยเขาก็ไปลงทุนเนาะในฝั่งของตัวไอตัวที่เรียกว่าเป็น chip designer นะเหมือนกับทำธุรกิจคล้ายๆกับพวกเอ่อ Synopsys พวก Cadence นะครับพวกนี้จะเป็นคนที่ได้รับผลกระทบในระยะยาว เพราะว่าเขาต้องการทำเองและนะครับก็จะต้องการจะทำในส่วนของตัวพวกเครื่อง lithography นะครับอย่างที่ เอ เอส เอ็ม แอล ทำด้วยเหมือนกันดังนั้นเนี่ยดูเหมือนเขาต้องการทำ ต้นน้ำ ปลายน้ำทุกอย่างเองหมดดังนั้นเนี่ยใช้ระยะเวลามันมันไม่เห็นผลภายใน สองสาม ปีหรอกพี่ว่ามันต้องแบบใช้แบบเวลาห้าปีเป็นอย่างน้อยเพื่อที่จะทำให้เขาสามารถมายืนได้จุดนี้นะนะครับอีกห้าปีข้างหน้าเนี่ยเขาอาจจะทำเขาอาจจะมายืนได้ตรงจุดนี้ เท่ากับอเมริกาณวันนี้เอง
แล้วคะด้วยโปรเจกต์ที่อย่างที่โบ๊ทพูดถึงอ่ะใครได้ประโยชน์ใครน่าจะได้ประโยชน์มากที่สุด
อืมดังนั้นเนี่ย เนี่ยก็อย่างที่บอกแล้วคือคนที่ได้ประโยชน์ก็จะเป็น เอส เอ็ม ไอ ซี หัวหง China Fusun ตัวคาร์บิคอนหัวเว่ย อืม ใช่ไหมครับแต่ตัวตัวไอไอไอตัวอื่นที่เรียกว่าเป็นพวก chip designer หรือว่าในส่วนของตัวพวกทำพวก chip making tools เนี่ยอันเนี้ยพี่ว่ามันยังเร็วเกินไปที่จะด่วนสรุปนะว่าใครจะเป็นคนชนะแต่ถ้าถามว่าในมุมเซมิคอนดักเตอร์ต้องมีห้าบริษัทนี้แน่นอน
โอเค วันนี้พี่โบ๊ทจัดเต็มให้เราเหมือนเดิมนะคะ อาจารย์โบ๊ทมานี้ไม่ผิดหวังเลยนะคะ ในช่วงท้ายนี้ เราขออนุญาตให้แฟนคลับนะคะ ของอาจารย์โบ๊ทได้ถามบ้างก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวพี่ตั๊กคัดมาให้นะคะ เอ่อ เมื่อกี้มีแตะไปนิดนึงแล้วนะ เรื่องของ เอ่อ เทรนด์พวก Clean Energy นะคะ แต่ว่ามีคำถามจากคุณโชจิโกะนะคะ ที่ถามมุมมองพี่โบ๊ทว่า เทรนด์พลังงานนิวเคลียร์นะคะ พี่โบ๊ทมองยังไง และสองเทรนด์พลังงานจาก
อืม
Blade Battery สำหรับ อี วี ชัดเจนหรือไม่อย่างไร
เอ่อถ้าถามในมุม Blade Battery นะครับก็ต้องอาจจะหมายความถึง Semi Solid State อันนี้แน่นอนคือเทคโนโลยีที่เรียกว่าเป็นขั้นกว่าของตัว แอล เอฟ พี กับ เอ็น เอ็ม ซี ก็คืออาจจะเรียกว่ามีสารกึ่งตัวนำที่เรียกว่าเป็นของแข็งนะที่จะลดที่ที่จะทำให้แบตเตอรี่เนี่ยบางลง ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยยังไงทุกคนก็ต้องไป Semi Solid State หรือว่าไปเป็น Blade ของตัวที่คุณโชจิโกะบอกอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยถ้าคิดอะไรไม่ออกบอก CATL นะครับประเด็นนี้เขาเขาไปแน่นะครับเพราะว่าเขาเขามีสิทธิบัตรที่อยู่ในมือเนี่ย
เอ่อ
เจ็ดพันห้าร้อย ใบนะที่รอการแอปพูฟนะณปัจจุบันนี้มี ห้าพัน กว่าใบเองดังนั้นเนี่ยมันดูเหมือนสิทธิบัตรของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยเขาไปกับเทคโนโลยีได้แน่ๆแล้วเขาเป็นคนนำในอุตสาหกรรมเทรนด์นะดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นในภาพนั้นสองเลยก็คือเอ่ออุตสาหกรรมนิวเคลียร์ จริงๆนะตอนนี้ผมว่าเราก็มีการพูดถึงตัวนิวเคลียร์ค่อนข้างเยอะนะครับผมบอกแบบนี้ดีกว่าว่าถ้าเราจะมองในส่วนของตัวนิวเคลียร์เนี่ยนะครับ supply chain ตรงไหนสำคัญที่สุดของตัว นิวเคลียร์ครับอ่ะต้องบอกก่อน เดี๋ยวเราต้องกลับมา เพื่อที่จะขยี้ประเด็นก่อน เราจะไปซื้อโรงไฟฟ้า ที่ทำโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ดีไหม คำตอบเลยก็คือดี Constellation ใหญ่ที่สุด อ่ะอันนี้พี่ตอบไว้ณตรงนี้ก่อนอันนี้คือตอบคำถามแรก สองเลยก็คือ ถ้าเราบอกว่าเราจะซื้อนิวเคลียร์ ซื้อมาเพื่ออะไร ซื้อมาเพื่อบนความคาดหวังใช่ไหมว่า กลุ่มที่ทำเป็นพวก Hyperscaler Cloud Provider จะทำ Data Center และต้องใช้พลังงานนิวเคลียร์ ถ้าเป็นคำตอบนี้ ผมบอกเลยว่าผมเดายากว่าใครจะเป็นคนที่ supply Nuclear Power ให้กับบริษัท Cloud Provider หรือว่า Data Center ของพวกนี้ได้เพราะไม่รู้ว่า Data Center เขาจะไปตั้งไว้ที่ไหน เราก็ได้แค่ bet ไปว่าอ่ะ Constellation แม่งมีทุกที่ Constellation ใหญ่สุด Safe bet สุดง่ายสุดในบรรดาของการลงทุนในส่วนของตัวโรงไฟฟ้า แต่ คำถามเลยก็คือเมื่อเราไม่รู้นะว่าเขาจะไปตั้งที่ตรงไหน คำตอบเลยก็คือแล้วถ้าในส่วนของตัวนิวเคลียร์ มันมีสองประเภท Light Water Reactor Heavy Water Reactor เนาะสองอย่างเนี้ย เราก็ต้องกลับมานั่งดูใน process ของการทำเตาปฏิกรณ์ปรมาณูว่าเราจะเล่นตรงไหนของตัว supply chain พี่ไม่ได้เอาสไลด์มาให้ดูด้วยสิอ๋อโอเคแต่ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวจะอธิบายให้พอจะเข้าใจได้บ้าง หลายๆคนก็อาจจะบอกเฮ้ยเล่นยูเรเนียมสิ ยูเรเนียมเนี่ยมันคือต้นน้ำ พวกเหมืองพวก commodity เราเล่นยูเรเนียมเนี่ยยูเรเนียมราคาราคายูเรเนียมก็เหมือนราคาน้ำมันเหมือนราคาถ่านหินปรับตัวเพิ่มขึ้นลดลง มันไม่ได้มี value added อะไร ถูกปะเราจะรู้ได้ยังไงว่ายูเรเนียมมันถูกใช้เยอะขึ้นในอนาคตข้างหน้า นะครับทำไมเราไม่ไม่เอาภาพที่เรียกว่าได้ประโยชน์จาก value added ของตัวยูเรเนียมก็คือ enrichment ในภาพของตัวที่ทำให้ยูเรเนียมมันบริสุทธิ์ ใช่ไหมครับบริษัทที่เราลงทุนได้นะครับก็คือ ซี เอ็น เอ็น พี ของจีน นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งในฝั่งของตัวอเมริกาชื่อว่า Cameco อันเนี้ยคือใจความเราจะไปเล่นเหมืองทำไม เล่นเหมืองมันก็เหมือนเอ่อเล่นเหมือนเล่นเหมืองก็เหมือนเล่นราคา commodity
อืม
มันมี value added อะไรเลยวันหนึ่งวันวันดีคืนดีถ้าจีนบอกว่าเราขุดยูเรเนียมเยอะขึ้น เหมืองก็ตาย ทำไมเราบอกว่าอ่ะโรงไฟฟ้าเรารู้ละ เราไม่เล่นตรงกลางอ่ะคนที่เป็น Light Water Reactor คนทำ Heavy Water Reactor นะที่อาจจะเรียกว่าได้ประโยชน์จากภาพนี้ก็คือ Cameco กับตัว ซี เอ็น ซี
โอเคนะคะ
ง่ายกว่า
ได้เลยค่ะพี่โบ๊ทค่ะงั้นขออนุญาตปิดท้ายนะคะเมื่อสักครู่พี่โบ๊ทบอกนึกอะไรไม่ออกบอก CATL นะคะแต่ว่าถ้าคิดให้ครบเนี่ยมันต้องมีความเสี่ยงอะไรบ้างล่ะที่เราต้องระมัดระวังนะคะคือจะลงทุนก็ตามก็ต้องคิดดูนะคะถึงจะล้ำมากถึงจะเป็น architecture ของ energy storage แต่อะไรคือความเสี่ยงคะพี่โบ๊ทคะ
จริงๆความเสี่ยงของตัว CATL เนี่ยนะครับจริงๆก็จริงๆก็ต้องพูดแหละเนาะว่ามันเป็นเรื่องเอ่อกระแสของตัวรถยนต์ อี วี car ถ้ารถยนต์ อี วี car ขายได้น้อยนะครับอันนี้มันก็คงจะเป็นเอ่อเขาเรียกแล้ว volume ของเขาก็จะหายไปอันนี้ก็ตรงไปตรงมานะเพราะเจ็ดสิบรายได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เข้ามาจากรถยนต์ อี วี car สองเลยก็คือตัวเขาเรียกอะไรตัวราคาของแบตเตอรี่มันไม่ปรับตัวเพิ่มขึ้นก็อย่างที่คุณโจจิโกะถามเนาะทุกๆคนก็เน้นผลิตแบตเตอรี่ แอล จี Energy แอล จี Energy Solution ก็ไม่ได้ห่วย Samsung เอส ดี ไอ ก็ไม่ได้ห่วยนะครับตัวเอ่อเอ่อ Gotion ของตัวจีนก็ไม่ได้ห่วยนะครับเอ่ออะไรนะตัว บี วาย ดี ก็ไม่ได้ห่วยทุกคนแม่งเก่งหมดเลยดังนั้นเนี่ยจะบอกว่าเอ้ยเขาได้ประโยชน์คนเดียวมันก็ไม่ใช่แต่ณตอนนี้เขาใช่อยู่ อันนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาเนาะว่าเอ่อภาพของตัวราคาแบตเตอรี่นะครับอาจจะไม่ได้มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเหมือนอย่างที่ทุกคนอยากจะได้ ดังนั้นเนี่ยมันมันเลยเป็นสองเหตุผลแล้วกันเนาะถ้าราคาแบตเตอรี่ไม่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะรถยนต์
ค่ะ
อี วี คาขายได้น้อยลงนะมันก็จะทำให้เกิดผลกระทบกับตัว margin แล้วก็ตัวแนวโน้มกำไรรายตัวรายได้ของเขา
ค่ะ อืมแต่นั่นคือตั้งต้นคุณก็ต้องอ่าก็จะต้อง เชื่อก่อนใช่ไหมว่าอี
คุณจริงๆคุณต้องเชื่อก่อนว่ารถยนต์
วี จะ
อี วี car จะแทนรถยนต์ไอซ์ถ้าคุณมีสมมติฐานแบบนี้คุณไป
ค่ะ
CATL เลย